ที่เราไม่รู้คำตอบเราไม่ต้องไปลองภูมิท่าน <laughs> ว่าเฮ้ยท่านรู้ไหมจริงๆแล้วอ่ะดิฉันมีความเชื่อว่าท่านน่ะรู้หมดแหละในสามไตรแดนโลกธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละเราก็ตั้งคำถามท่านในสิ่งที่เราไม่รู้จริงๆเราอย่าถามเรื่องอดีตนะให้ถามเรื่องอนาคตเรื่องคำตอบในสิ่งที่เราไม่รู้เรื่อง เวลาเรามีปัญหาชีวิตเนี่ยเราจะหาทางออกแบบใดเนี่ยเราคิดไม่ออกบางทีคิดจนแบบ คิดหลายวันหลายคืนคิดจนแบบ หาทางออกไม่เจอคิดยังไงก็คิดจนปวดหัวคิดจนแบบสุขภาพทรุดโทรมไปด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยให้เราตั้งคำถามท่านว่าเราขอแนวทางในการ ใช้ชีวิตขอแนวทางในการ ให้ลูกมีปัญญาให้ลูกมีปัญญาสติปัญญาสมาธิในการใช้ชีวิตในกิจการในธุรกิจที่ลูกทำอยู่หรือในปัญหาชีวิตณปัจจุบันที่ลูกเจออยู่อะไรอย่างเงี้ยให้ตั้ง คำ พูดแบบนี้นะคะถามท่านแบบเนี้ยถ้ามีปัญหานะถ้ามีปัญหาก็ให้ถามแบบนี้ให้ ดิฉันรู้สึกว่า ท่านเป็นที่พึ่งอ่ะดิฉันรู้สึกว่าท่านเป็นที่พึ่งท่านเป็น ครูบาอาจารย์เราที่คอยดูเราอยู่คอยแนะนำคอยชี้แนวทางอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละค่ะก็ถ้ามีความเชื่อก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะ มีหลายท่านบอกว่าเนี่ยคุณหน้าทำไมพี่น่ะไม่รู้สึกอะไรเลยปฏิบัติไปแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยมองพระก็ไม่เกิดปิติไม่อะไรเลย จริงๆแล้วอ่ะ ดิฉันน่ะเป็นค่ะดิฉันแบบเป็นสมัยก่อนที่ดิฉันแบบ ก่อนที่จะมาสวดมนต์อะไรเนี่ย เริ่มแบบจริงจังอะเนี่ย ตัวเอง <laughs> ตัว ไปแล้วค่ะตัวเองนะมีเซนส์อยู่แล้วค่ะหรือเซนส์ว่า เอ้ยน่าจะไปทางโน้นนะอย่าไปทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งรถเมล์ที่สมัยเรียนมหาลัยนะคะ เดินลงจากสะพานลอยมาแล้วเห็นรถเมล์เนี่ยจอดตรงตีนสะพานลอยพอดีเลย เหมือนมีบอกเหมือนมีอะไรบอกว่าหน้าไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นคันนี้ไม่ต้องขึ้นนะบอกว่าเอ้าทำไมไม่ขึ้นวะตีนสะพานลอยเลยแล้วก็ลงจากสะพานลอยก็ขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยมันติดไฟแดงไงคะหน้าโอสถสภา เราก็ไม่ขึ้นคันนั้นเราก็ไปอีกคันหนึ่งทั้งหลังเอ้าคันที่ข้างหน้าที่เราไม่ขึ้นเนี่ยมันไปชนกันอยู่เลยสน.ไปเงี้ยสน.หัวหมากอะไรเงี้ยค่ะคือตัวเองน่ะเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วแต่ว่า ไอ้การเกิดปิติเนี่ยจะไม่ค่อยมี หรืออาจจะไม่มีเลยน้อยครั้งมากเลยเวลาเห็นคนกราบพระหรือว่าฟังพระแล้วน้ำตาไหลเห็นรูปพระอาจารย์แล้วน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์เนี่ยจะรู้สึกงงว่าเฮ้ยทำไมเขาร้องไห้วะทำไมเขาน้ำตาซึมวะอะไรเงี้ย คือตัวเองน่ะไม่เคยเป็น และทีเนี้ยก็เลยเข้าใจว่าเวลาทำไมหลายๆท่านที่เพิ่งมาเริ่มปฏิบัติเนี่ย หลายๆท่านนะจะรู้สึกไม่ได้จะสัมผัสไม่ได้มองภาพปู่ก็มองเฉยๆแต่ว่ามองเพื่อความสบายใจนะบางคนเวลามีบางท่านเนี่ยเขามีปัญหาทางใจเยอะมากเรื่องครอบครัวเรื่องการงานเรื่องอะไรก็ตาม ที่เขาเก็บทางโลกมาเยอะ เขาสุดๆและเขาก็เลยแบบ เหมือนอาจจะอะไรก็ตามที่ได้ทำให้เขาได้เห็นได้มาปฏิบัติแล้วทีเนี้ย เมื่อเขามามองภาพปู่เนี่ยเขามองเพื่อความสบายใจเขาแบบ ไม่ได้มีปิติหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมองเพื่อแบบ เพื่อคิดว่าตัวเองจะได้หลุดพ้นตัวเองจะได้มีความสุขใจบ้างในช่วงวินาทีที่มองภาพท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยถ้าเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยตอนแรกเราไม่ต้องคิดอะไรนะคะเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเหมือนดิฉันเนี่ย สัมผัสได้มีเซนส์แต่ไม่รู้จักคำว่าปิติเป็นแบบใดอะไรเงี้ยค่ะปิติน้ำตาไหลน้ำตาซึมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยปฏิบัติไปเรื่อยๆความละเอียดของจิตมันเพิ่มขึ้นนะคะมันจะสัมผัสได้ โดยอัตโนมัติอันเนี้ยจริงๆนะคะจะสัมผัสได้โดยอัตโนมัติเวลามอง รูปลักษณ์อะไรก็ตามหรือวัดตรงไหนก็ตามที่มี พลังงานที่ดี เราจะสัมผัสได้โดยการแบบมองรูปพระพุทธรูปก็แบบกราบเวลากราบท่านเนี่ยก็รู้สึกซาบซึ้งปิติ เกิดความตื้นตันเกิดความอิ่มบุญอิ่มใจเงี้ยค่ะคือเกิดการปิติ จากสิ่งที่เรามองเห็น ทั้งดีและไม่ดีนะคะแต่หมายถึงว่าอันนี้เราพูดถึงมุมดีมุมดีปิติทำให้อุ่นทำให้เกิดความเย็นกายเย็นใจมีความสุขมีความอิ่มบุญอิ่มกุศลที่ตัวเองได้ทำแม้แต่บุญที่ตัวเองใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอะไรก็ตามที่หรือว่าบุญกุศลจากการหยิบยื่นให้ทานอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้หมดเลยถ้าเราปฏิบัติไปสักพักนึงเนี่ย มันเกิดขึ้นเองแต่ถ้าคนที่ติดทางโลกมาเยอะๆเนี่ยเวลามาเริ่มปฏิบัติเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกเพราะความรู้สึกทางโลกเนี่ยค่ะก็คือเนี่ยแหละเหมือนที่เรามันเป็นความรู้สึกที่มนุษย์เรามีอะที่เรามองเห็นคนนั้นเรารู้สึกชอบหน้าไม่ชอบหน้า มันเป็นสัมผัสได้ใช่ไหมสัมผัสได้ว่าเนี่ยฉันว่าทำไมฉันไม่รู้สึกชอบผู้หญิงคนนี้เลยหรือว่าทำไมฉันรู้สึกเกลียดผู้ชายคนนี้จังเลยหรือว่าทำไมคนนี้ สวยจังเลยทำไมคนนี้หล่อจังเลยอะไรเงี้ยโดยการมองเห็นเหมือนกันเหมือนที่ไปเปรียบเทียบที่เรามองเห็นพระพุทธรูปเห็นครูบาอาจารย์นั่นแหละค่ะแบบเดียวกันเนี่ย เป็นความรู้สึกทางโลกเนี่ยเราจะสัมผัสได้เร็วมากเลยเพราะว่าเราบันทึกในเรื่องทางโลกมาทั้งนั้นความรู้สึกพวกเนี้ย มันเยอะกว่าทางธรรมมันเยอะกว่าทาง ที่ทางธรรมนั่นแหละที่เรามาปฏิบัติเนี่ย มันจะ พวกทางโลกมันเยอะทีเนี้ยเวลาเราไปเห็นอะไรเนี่ยหูตากายใจจมูกเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเร็วมากเลย มันจะแบบมันจะลื่นไหลไปกับทางโลกอ่ะมันจะสนุกทางโลกมันจะสนุกมันมีหลายอารมณ์มันมีทุกอารมณ์เลยทีเนี้ยเนี่ยแหละค่ะมันเวลาเราบันทึกทางโลกเยอะๆเนี่ยมันง่ายมากที่เราจะรู้สึกที่เราจะสัมผัสที่เราจะอะไรได้เรื่องทางโลกอะไรอย่างเงี้ยนะก็เนี่ยแหละความ เรื่องของพลังงานทางบุญทางอะไรเงี้ยค่ะบางทีเราอ่ะต้องใช้จิตเราในการสัมผัสในการรับรู้อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคนี่แหละค่ะให้ไปพิจารณาดูนะว่าตัวเองปฏิบัติไปแล้วตัวเอง เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะคะก็เห็นใจเนาะบางคนแบบ มีหลายๆท่านเนาะมีปัญหาทุกอย่างเลยทุกปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็เวลามีปัญหาเข้ามานี่แบบ เขาเอาใจเขาไปจับอยู่ตรงนั้นเลยนะแบบ เหมือน ดีดตัวออกมาไม่เป็นน่ะ คือเอาจิตเราอะเอาจิตเขาอะไปจับนะปัญหาตรงนั้นแล้วทีนี้ก็บอกว่านี่คุณนาคะทำยังไงเนาะทำไมแบบรู้สึกท้อจังเลย รู้สึกเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราบอกนะคะว่ามันยากแต่ว่า ดิฉันอะเป็นแค่คนที่ ชี้ทางออกให้ดูเฉยๆแต่ถ้าพี่อะไม่ใช่พี่สิแต่ถ้าพวกคุณน่ะถ้าที่เราที่เล่าให้เราฟังนะว่าดิฉันเป็นคนชี้ทางออกแต่ถ้าคุณไม่ยอมออกมันก็จะ วนแบบเนี้ยมันก็จะวนมันก็จะทุกข์มันก็จะ อยู่แบบเนี้ยค่ะเรื่องทางโลกอ่ะอยู่แบบเดิมต่อให้ปัญหานี้ออกไป แต่เราเบนไม่เป็นเราก็จะวนๆอยู่แบบเนี้ยปัญหาใหม่เข้ามาเราก็พร้อมจะรับเต็มๆเราก็รับเพิ่มเข้ามาอีกน้อยปัญหาใหม่เข้ามาอีกแล้วค่ะคุณนาฏเป็นแบบนี้อีกแล้ว เนี่ย ปัญหานี้ออกไปปัญหาใหม่เข้ามาคือมนุษย์เราอ่ะมันจะมีปัญหา มนุษย์บางคนหรือเปล่า <laughs> มนุษย์เรามีปัญหาเยอะจนกว่าที่เราจะลาโลกไปแหละมันจะมีปัญหา จุกจิกจุกจิกมันมีปัญหาทั้งใหญ่ทั้งน้อยที่ถ้าเราเอาไปจับมันนะคะมันจะเป็นปัญหาได้ตลอดเวลาสิ่งนั้นทำให้เราเกิดความทุกข์ใจได้ทุกๆได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องอะไรต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่มีปัญหาเลยคุณขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยไปเจอคนปาดหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปเจอคำพูดจากเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย ถ้าเราเก็บมาค่ะถ้าเราเก็บทุกๆอย่างน่ะมันจะกลายเป็นความทุกข์หมดเลยหมดวันเนี้ย <laughs> เลิกจากงานไปแล้วจากมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกลับบ้านไปไปฟังสามีหรือลูกหรือภรรยา พูดอะไรก็ตามถ้าจิตเราไปจับน่ะคำที่ไม่ดีอ่ะ มันก็เกิดปัญหาอีกทำให้จิตเศร้าหมองอีกฉะนั้นน่ะ ตั้งเกราะให้มันซะอย่าไปฟังทุกคำพูดอย่าไป เอาใจไปจับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไม่ดีอะค่ะที่ทำให้เกิดทุกข์เราก็เบนกระแสหนีหนีค่ะหนีหนีพยายามหนีให้บ่อยๆหนีให้บ่อยๆเหมือนพี่คนที่อยู่อยุธยาแกหนีบ่อยจนแกชินเมื่อชินแล้วเนี่ยเวลาเขาพูดสามีพูดอะไรเนี่ย มันจะลอยทะลุหูไปเลยมันจะไม่เกิดอาการเจ็บมันจะ ไอ้แบบเนี้ยดิฉันเข้าใจนะดิฉันเป็นดิฉันว่าดิฉันเป็นมันจะรู้สึกฟังเฉยๆนะฟังแล้วก็ไม่รู้สึกทุกข์ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจะบอกอีกแบบนึงก็คือเหมือนปลงหรือว่าเอ้ยช่างมันเถอะว่าอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากสนใจ แล้วก็คือทุกข์เศร้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ยฉะนั้นก็นะคะก็เวลา เราบอกว่าเราปฏิบัติไปแล้วเราก็พยายามเบนให้เป็นนะเบนให้เป็นถ้า ปฏิบัติไปแล้วคุณน้ามันเบนไม่เป็นค่ะ <laughs> มันเบนไม่เป็น มันจะทุกข์ค่ะมันจะทุกข์แบบนี้แหละ ปฏิบัติไปด้วยทุกข์ไปด้วยทุกข์ไปด้วยแล้วก็เมื่อมีปัญหาทางโลกเยอะๆเนี่ยมันจะละทิ้งการปฏิบัติแล้วเพราะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วไม่ดีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยว่ะอะไรเงี้ยชีวิตฉันก็เป็นแบบเดิมต่อให้คุณไม่ปฏิบัติคุณก็เป็น กรรม ในอดีต ที่มีอยู่ มันก็อยู่เท่าเดิมถ้าเราทำกรรมในยุค ในชาติเนี้ยชาติใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็เพิ่มจากกรรมเก่านะแต่ว่ากรรมดีนะมันไม่เพิ่มเลยมันก็ ถ้าอดีตมีแค่ไหนปัจจุบันไม่ทำกรรมใหม่เลย ก็จะ เรื่องกรรมที่ไม่ดีมันก็จะวิ่งตามเราทันจับเราทันเมื่อจับเราทันเนี่ยเราก็จะเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นเป็นนั่น เนี่ยทุกข์ หนักกว่าเดิมเพราะว่ากรรมไม่ดีทำอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันคิดอยู่ทุกวันทุกวันแต่กรรมดีนะไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สะสมบุญใหม่เนาะอะไรที่แบบ ที่เราแก้ไม่ได้อะค่ะเราก็ ให้มัน กรรมไม่ดีนะให้มันอยู่เท่าเดิม ก็ดีกว่าที่จะแบบไม่ทำกรรมดีเลยกรรมดีให้ทำขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อหนีกรรมไม่ดีในอดีตอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะคะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ให้กำลังใจหลายๆท่านเนาะ ช่วงนี้ดิฉันเหมือนดิฉันนอนไม่ค่อยหลับมาค่ะเหมือนแบบ เป็นอาการเหมือนเดิมอีกแล้วมีคนมาคุยทั้งคืนเลยไอ้เราก็คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอ่ะได้ยินเสียงคุยเลยนะคะเสียงคุยในหัวเราเนี่ยเหมือนเรานอนลอยๆอ่ะ เหมือนรู้ว่าตัวเองอ่ะคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เลยบอกว่าเอ๊ะเป็นอีกเริ่มอาการเดิมแล้วขนาดไปนอนที่สวนก็เป็นค่ะเป็นคุยกับ นะ เหมือนเราพอจับใจความได้ว่าเป็นเรื่องธรรมะทำอะไรอย่างเงี้ยแหละให้คำตอบให้คำแนะนำเขาไปอย่างนี้แหละแต่ว่า เราอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รายละเอียดดีเทลมันอะเราไม่รู้ค่ะแต่ว่าเรารู้ว่าเราคุยเรื่องเนี้ยให้คำตอบคนอะไรอย่างเงี้ย ฝัน <laughs> เดี๋ยวจะเล่าเรื่องความฝันให้ฟังหลวงตาท่านบอกว่าภูมิที่ละเอียดเทวดาหรือว่า ชั้นที่เขาละเอียดกว่าเราเนี่ยเขาจะมองเห็นเราไม่ว่าเราจะสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาที่ไหนก็ตามเขาจะมองเห็นแสงบุญแสงกุศล คือถ้าไม่ใช่วิญญาณสัมภเวสีหรือผีอะไรทั่วๆไปเนี่ยคนที่เขาอยู่ภูมิที่ละเอียดกว่าเนี่ยเขาจะรู้นะว่าเนี่ยคือแสงบุญแสงกุศลอะไรเงี้ยเวลาเราสวดมนต์ และทีเนี้ยเขาจะรู้จักเรา อันเนี้ยเราก็ได้ฟังท่านพูดบ่อยแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานมันเป็นความฝันนะคะฟังสนุกสนุก เมื่อวานนอนแบบ เหมือนสลืมสลือแหละแต่มันจำได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้แบบน่าจะเป็นเหมือนรูปลักษณ์เหมือนฝรั่งอะสูงๆใหญ่ๆหน้าคมๆเข้มๆไม่ใช่แบบพวกหัวทองนะเป็นพวก หัวดำนี่แหละ <laughs> เป็นพวกแบบผมเหมือนเอเชียเรานี่แหละแต่ว่าหน้าตาออกจากโครงฝรั่ง เขาถามว่าเธอไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหม ดิฉันน่ะก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือหมายถึงว่าใช่ค่ะดิฉันไม่ใช่คนที่นี่เหมือนเรามาอยู่ที่นี่แต่ในความรู้สึกเราอ่ะเหมือนเขาน่ะเป็นคนแถวนี้แต่เราอ่ะเป็นเราตอบแต่เรารู้ว่าเราเป็นเอเชียแล้วมาอยู่ที่นี่นั่นแหละค่ะเขาก็เลยเอาพระทองคำเนี่ยรูปประมาณนี้ค่ะรูปเนี่ยค่ะไม่ใหญ่มากรูปขนาดธรรมดาเนี่ย พระทองคำที่แต่หัวท่านไม่แหลมนะคะหัวท่านเป็นแบบมวย ก้นหอยอะค่ะนั่นแหละมาให้เราดูแล้วบอกว่าเป็นรูปทองคำเลยนะคะบอกว่านี่คือพระทองคำให้เธออนุโมทนาสาธุบุญซะ เราก็เลยแบบ อนุโมทนาสาธุบุญกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ <laughs> มาฟังหลวงตามาท่านพูดแหละว่า พวกโลก พวกเทพเทวดาชั้นที่เขาสูงขึ้นไปเนี่ยเขาจะเห็นเวลาเราสวดมนต์เมตตาภาวนาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมองเห็นแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาอะรู้แม้กระทั่งว่าเรานะไม่ใช่คนที่นี่คือเหมือน อาจจะด้วยที่ว่าจิตเราสวดมนต์บางครั้งตอนกลางคืนอะไรเงี้ย เราสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาแบบเหมือนแบบบ้านเราอะเอาง่ายๆที่เราอยู่เนี่ยคือมีพลังงานนี้แบบหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย เหมือนเขาเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละก็ หลายๆท่านเนาะก็เวลาสวดมนต์ก็ เรียกมาหมดเลยค่ะเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ย ก็เทพเทวดาทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกันแล้วก็บอกว่า ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะคะทั้งชาติภพนี้และก็ชาติภพหน้าอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยทำบุญกุศลไว้กับทั้งโลกวิญญาณและก็ โลกของวิญญาณโลกของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยพวกสัตว์อะไรต่างๆเวลาเราสวดเวลาเราออกเสียงเขาก็ได้บุญด้วยอะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละ อยากให้หลายๆท่านแบบ ไม่เบื่อนะคะไม่เบื่อแล้วก็พยายามทำต่อไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องเนี้ย วันนั้นไปฟังคลิปหลวงตามาที่หลวงพี่ท่านบอกว่าให้รีบฝันให้รีบนอนรีบฝันฝัน บุญกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยสวดมนต์ภาวนา ให้จิตเราวนเวียนวนเวียนบันทึกบุญบันทึกกุศลอนุโมทนาสาธุบุญเนี่ย เวลาเราหลับไปอ่ะดิฉันจะเล่าให้ฟังว่า มันจะไปณที่ใดณที่ใดมันเป็นความฝันอันนิทาน นั่นแหละ และทีเนี้ยดิฉันก็เลยเหมือนดิฉันมานั่งฟังและดิฉันพิจารณาว่าเฮ้ยที่หลวงตาท่านบอกว่าให้เราสวดจนเรา สวดภาวนาจนหลับไปคือนอนลงหัวลงหมอนปุ๊บเนี่ยให้เราสวดภาวนาในใจไปจนหลับคือให้จิตเราอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ อยู่กับไตรสรณคมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราตื่นมา เราไม่ได้ตื่นมาไม่ใช่เราตื่นมา เราไม่ได้ตื่นมาเราก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดี เพราะว่าณวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะหลับไปอยู่กับ เนี่ยค่ะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าถ้าตื่นมาตอนเช้าก็จะรู้สึกดีรู้สึกร่างกายแบบ มีพลังนะง่ายๆมีพลังที่ดีมีพลังงานที่ดีเพราะว่าตอนจิตหลับไปมันวนเวียนอยู่กับสิ่งเนี้ยมันจะ หัวเราอะค่ะหัวบางท่านอาจจะสวดอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำแบบเนี้ยคือหมายถึงว่าถ้าใครที่ไม่เคย ปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาอะไรเลยเนี่ย ดิฉันจะเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟัง มันจะไม่ไปแบบนั้น ที่ท่านบอกว่าให้รีบรีบนอนรีบฝันเนี่ยดิฉันเคยเป็นตอนดิฉันเรียนมหาลัยอยู่ น่าจะปีสาม น่าจะปีสาม และทีเนี้ย มันช่วงนั้นมันเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะมันเป็นรู้สึกว่ามัน เวลานอนปุ๊บเนี่ยมันจะฝันบ่อยมากแล้วมันจะฝันไปตามที่ต่างๆช่วงนั้นจะฝันเห็นพญานาคบ่อยมากแล้วก็เขาก็พาไป บ้านเขาไปดูเขาแข่งว่ายน้ำกันนะคะตอนที่เขาแข่งว่ายน้ำก็เป็นรูปพญานาคนี่แหละเขาก็จะ แต่คนที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นคนนะคะคนที่ยืนแบบเฮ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 กันเนี่ยเป็นคน แต่ว่าเวลาเขาลงเข้าจุดสตาร์ทเขาแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นงูใหญ่เป็นงูใหญ่อะไรเงี้ยตอนนั้นจะไปแบบนั้นไปบ่อยมากไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่ว่าไปเกี่ยวกับน้ำอะไรเงี้ยแต่ดิฉันเป็นคนกลัวน้ำนะ และทีเนี้ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฝันว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง และเราอะรู้สึกว่าเราอะชอบเขา เรารู้สึกชอบเขาเขาก็พาไปดูนี่ดูโน่นดูนี่ดูนั่นแต่ว่าไม่ใช่เขาเป็นคนนะคะเหมือนเขาพาเราเป็นคนนี่แหละแต่ว่าเรารู้สึกรักผู้ชายคนนี้ชอบผู้ชายคนนี้ คืนแรกไปคืนที่สองไปดิฉันจำไม่ได้รายละเอียดแต่รู้ฉันว่าดิฉันฝันหลายวันนะฝันหลายหลายวันเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยเป็นอาทิตย์ ฝัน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 พยายามตัวเองอาจจะรีบนอนเร็วมากเลยแบบเหมือน สัก 3-4 ทุ่มเริ่มนอนและ 4-5 ทุ่มเริ่มนอนและอะไรเงี้ยนอนแล้วแบบเหมือนกำหนดจิตน่ะว่าอยากไปหาผู้ชายคนเนี้ยไปหาผู้ชายคนเนี้ย แต่ว่าตอนนั้นเรายังเด็กเราไม่ได้พิจารณาอะไรหรอกค่ะรู้แต่ว่ารีบนอนรีบฝัน <laughs> แล้วรีบไปหาผู้ชายคนเนี้ยไปหาคนที่ตัวเองชอบคนที่ตัวเองรักเนี่ย และไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะมีอะไรช่วยดิฉันไว้เพราะว่าถ้าฝันแบบนี้น่ะเมื่อเราไปหาเขาบ่อยๆบ่อยๆนะจุดเดิมฝันเรื่องเดิมผู้ชายคนเดิมไป เหมือน ไป ทำกิจกรรมไปกิจกรรมหมายถึงว่าไปโน่นมานี่ไปกินข้าวไปอยู่กับเขาไปอยู่บ้านกับเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราฝันแบบนี้บ่อยๆคนอีสานเขาจะเรียกว่าจิตเราโดนดึงไป แล้วทีเนี้ยเมื่อเราไปแล้วเราไปอยู่ในภพภูมิเขาเนี่ยเรารู้สึกรักเขาเนี่ยเราอ่ะจะตายจากกายสังขารที่เป็นมนุษย์เราเหมือนเราโดนเอาจิตไปนะคะง่ายๆตัวเองพร้อมที่จะไปด้วยเขาอ่ะดึงเราไว้ด้วยเขาดึงเราไปทุกคืนทุกคืนเนี่ยคนอีสานเขาจะบอกว่าเนี่ยถ้าฝันแบบเนี้ยคือจะใกล้ตายแล้ว <laughs> จะไปแล้วเหมือนเป็นลางบอกว่าเนี่ยจะใกล้จะได้ไปอยู่ณภพอื่นแล้วอะไรเงี้ย เนี่ย